บนโลกนี้มีอะไรตั้งเยอะแยะ ต้องมีคนคอยแนะและชี้นำ ต้องฝึกฝนค้นคว้าและจดจำ ได้ลองทำได้เรียนรู้กันหรือเปล่า ออกไปค้นออกไปคว้า ออกไปหา โลกกว้างใหญ่ ออกไปเป็นนักผจญภัย หาคำตอบให้คำถาม สร้างความรู้จากความคิด เปลี่ยนชีวิตพัฒนาไป ร่วมสร้างสรรค์สร้างสังคมไทย ให้กลายเป็นสังคม วิทยาศาสตร์ ช่างคิด ช่างสังเกต
สวัสดีค่ะ มาพบกับรายการช่างคิดช่างสังเกตกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพียงแค่เรารู้จักคิด รู้จักสังเกตก็ทำให้เราเนี่ยนะได้เรียนรู้โลกกว้างขึ้นค่ะ คุณผู้ชมทราบไหมคะว่าเจ้าพลาสติกแบบนี้ที่หลายคนคิดว่ามันเป็นขยะที่เพิ่มพูนมากขึ้นทุกวันเนี่ยนะมีคนอยู่กลุ่มหนึ่งค่ะเขานำเจ้าขยะนี้เนี่ยไปกำจัดแล้วก็ทำให้เกิดน้ำมันขึ้นได้ด้วย ซึ่งนั่นก็คือผลงานการวิจัยนำไปสู่การผลิตจริงและใช้จริงค่ะ
ใช่แล้วล่ะครับ จากผลงานวิจัยสู่การนำไปใช้จริง น้ำมันจากพลาสติกที่ได้จากกระบวนการย้อนกลับ ซึ่งในประเทศไทยมีหลายแห่งแล้วนะครับที่เขาทำกันได้ แต่วันนี้พิธีกรสาวสวยของเราพามากันที่เทศบาลเมืองหัวหินครับ ใกล้ๆแค่นี้เอง ไปดูกันสิครับว่าที่นั่นจะมีขยะพลาสติกมากพอที่จะทำเป็นน้ำมันกันได้หรือเปล่า ตามคุณต่ายไปกันเลยครับ
คุณผู้ชมคะที่เห็นเป็นภูเขาอยู่ข้างหลังต่ายนี้นะคะ ก็คือภูเขาขยะนั่นเองค่ะแล้วก็เป็นภูเขาขยะพลาสติกด้วยนะคะ รวมถึงในนี้ด้วยค่ะเป็นพลาสติกเหมือนกันค่ะ และทั้งหมดนี้แหละคือวัตถุดิบของเราในวันนี้นะคะ เดี๋ยวตามต่ายไปดูค่ะ
โอ้โห เห็นขยะพลาสติกกองมหึมาขนาดนี้ แต่ทราบกันหรือเปล่าครับว่าพลาสติกเกิดขึ้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่ และเกิดขึ้นมาได้อย่างไร มนุษย์รู้จักและทำพลาสติกขึ้นมาใช้เป็นครั้งแรก เมื่อปีคศ 1868 โดยจอห์นเวสลีย์ไฮแอตนักวิทยาศาสตร์ชาวอเมริกัน ได้ทำการทดลองผลิตวัสดุชนิดหนึ่ง จากปฏิกิริยาของเซลลูโลสไนเตรตกับการบูนทำให้ได้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นแผ่นบางๆ ใสๆคล้ายกระจก แต่ก็ม้วนหรืองอได้ ต่อมาพลาสติกชนิดนี้ได้เป็นที่รู้จักแพร่หลาย และเป็นที่นิยมเรียกว่าเซลลูลอยด์ครับ พลาสติกเป็นวัสดุสังเคราะห์ที่มนุษย์รู้จักมานานกว่า 130 ปีแล้วล่ะครับ ซึ่งวัตถุดิบส่วนใหญ่ที่นำมาทำพลาสติก นั่นก็คือน้ำมันปิโตรเลียมครับ ได้จากกระบวนการกลั่นแยกสารประกอบในน้ำมัน ได้แก่คาร์บอนหรือถ่าน กับก๊าซไฮโดรเจน และเมื่อนำเอาสารประกอบเหล่านี้มาทำปฏิกิริยาให้มีลักษณะต่อๆกันเป็นเส้นสายยาวมากๆ ก็จะได้วัสดุที่มีคุณสมบัติเป็นพลาสติก ซึ่งพลาสติกที่ทำจากน้ำมันนั้นมีหลากหลายชนิดครับ ว่าแต่ในชีวิตประจำวันมีพลาสติกเยอะแยะมากมายขนาดนี้ เราไปดูกันสิครับว่าเทศบาลเมืองหัวหิน เขาจะมีวิธีจัดการกับเจ้าพลาสติกกองโตๆนี้อย่างไร ตามคุณต่ายไปดูกันเลยครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะและพี่คนนี้นะคะก็คือคุณอูเทนสมบูรณ์ค่ะ
สวัสดีครับครับ
เป็นผู้เชี่ยวชาญที่จะให้ความรู้เกี่ยวกับการทำพลาสติกให้เป็นน้ำมันวันนี้ค่ะ
ครับผม
แต่อยากรู้ว่าขยะที่ต่ายเอามาเนี่ยมันใช้ได้ไหมคะ เอาไปทำน้ำมันได้ไหมคะ
อ๋อ เดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวผมดูกัน สภาพอย่างนี้อ๋อ ตัวที่ทำได้หลักๆก็น่าจะเป็นพวกนี้
อ๋อ
ครับผม
คือต้องเป็นถุงอย่างนี้อย่างเดียวเป็นถุงใสๆได้ไหมคะ
ครับ ก็ได้ครับคือพลาสติกเนี่ยจะแยกเป็น7ประเภท
7 ประเภท
แต่ที่เราจะใช้เนี่ยจะใช้3ประเภทครับ
มีอะไรบ้างเอ่ย
ก็คือเราจะเรียกเป็นเบอร์แล้วกันนะเบอร์2เบอร์4แล้วก็เบอร์5
ค่ะ เบอร์2เบอร์4เบอร์5
ครับผม
ก็อย่างที่พี่อุเทนหรือพี่หนึ่งบอกนั่นแหละครับว่าพลาสติกที่นิยมนำมาทำเป็นน้ำมันนั้น ได้แก่พลาสติกเบอร์ 2 พลาสติกเบอร์ 4 และพลาสติกเบอร์ 5 ครับ แต่ว่าพลาสติกที่เราพบกันในชีวิตประจำวันนี้จะมีทั้งหมด 7 ประเภทนะครับ ซึ่งได้แก่ 1. โพลีเอทิลีนเทเลฟทาเลตหรือ PET PET จะทนแรงกระแทกไม่เปราะแตกง่าย และยังมีคุณสมบัติป้องกันการแพร่ผ่านของก๊าซได้เป็นอย่างดีนิยมใช้บรรจุน้ำดื่ม น้ำมันพืช และเครื่องสำอาง 2. โพลีเอทิลีนความหนาแน่นสูง หรือ HDPE ค่อนข้างแข็งแต่ยืดได้มาก ไม่แตกง่าย ทนสารเคมี จึงนิยมใช้ทำบรรจุภัณฑ์สำหรับน้ำยาทำความสะอาด แชมพูสระผม แป้งเด็ก และถุงหูหิ้ว 3. โพลีไวนิลคลอไรด์หรือ PVC PVC เป็นพลาสติกแข็ง นิยมใช้ทำท่อ เช่น ท่อน้ำประปา แต่ก็สามารถทำให้นิ่มได้ จึงนิยมใช้ทำสายยางใส แผ่นฟิล์มสำหรับห่ออาหาร ม่านในห้องอาบน้ำ แผ่นกระเบื้องยาง แผ่นพลาสติกปูโต๊ะ เป็นต้น 4. โพลีเอทิลีนความหนาแน่นต่ำหรือ LDPE LDPE เป็นพลาสติกที่นิ่ม สามารถยืดตัวได้มาก มีความใส นิยมนำมาทำเป็นฟิล์มสำหรับห่ออาหารและห่อของ ถุงใส่ขนมปัง และถุงเย็นสำหรับบรรจุอาหาร 5. โพลีโพรพิลีน หรือ PP PP เป็นพลาสติกที่แข็ง ทนต่อแรงกระแทกได้ดี ทนต่อสารเคมี ความร้อนและน้ำมัน ทำให้มีสีสันสวยงามได้ ส่วนใหญ่นิยมนำมาทำภาชนะบรรจุอาหาร เช่น กล่อง ชาม จาน ถัง ตะกร้า หรือกระบอกสำหรับใส่น้ำแช่เย็น 6. โพลิสไตรีน หรือ PS เป็นพลาสติกที่แข็ง ใส แต่เปราะและแตกง่าย นิยมนำมาทำเป็นภาชนะบรรจุของใช้ และภาชนะบรรจุอาหาร เช่น กล่องบรรจุอาหาร ถ้วย จาน แก้วน้ำที่ใช้แล้วทิ้ง 7. พลาสติกอื่นๆที่ไม่ใช่ 6 ชนิดแรก หรือไม่ทราบว่าเป็นพลาสติกชนิดใด หรือเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำจากพลาสติกหลายชนิดผสมกัน เราสามารถแยกประเภทพลาสติกได้โดยการสังเกตสัญลักษณ์ภาษาอังกฤษ หรือตัวเลขบอกประเภทที่ระบุไว้ใต้ภาชนะนั้นๆครับ
โดยทั่วไปแล้วพลาสติกแทบจะทุกประเภทนำมาผลิตเป็นน้ำมันได้ เพียงแต่ว่าพลาสติกบางประเภทนั้นมีองค์ประกอบเชิงเคมีที่อาจจะเป็นพิษหรือว่าเป็นมลภาวะต่อสิ่งแวดล้อม ยกตัวอย่างเช่น PVC นะคะ ถ้าเราจะนำ PVC มาผลิตเป็นน้ำมัน น้ำมันที่ได้จะมีคลอรีนผสมอยู่ แล้วจะมีคุณสมบัติเป็นกรด เราจะต้องนำน้ำมันไปปรับปรุงคุณภาพ คือจะต้องกำจัดกรดออกก่อน ไม่เช่นนั้นแล้วเครื่องยนต์เราก็จะพัง แล้วก็เวลาเอาไปใช้เป็นเชื้อเพลิง สารประกอบคลอรีนก็จะทำลายสิ่งแวดล้อม
อันไหนที่เราต้องเอาออก
ช้อนพวกนี้อ๋อได้
อันนี้ก็ไม่เอาเอาไปทางนู้น
ออก
แหมดูสิครับคุณผู้ชม
ใช่ไหมคะ
เผลอแป๊บเดียวก็เข้าไปช่วยพี่ๆเขาคัดแยกขยะพลาสติกซะแล้ว แต่คุณผู้ชมครับสังเกตไหมครับว่าขยะพลาสติกที่นำมาใช้ทำน้ำมันนั้น มาจากบ่อขยะเก่าที่มีขยะมากมายหลายชนิดปะปนอยู่ ดังนั้นจึงต้องผ่านขั้นตอนการคัดแยกซะก่อน เพื่อจัดการกับสิ่งปนเปื้อนที่ไม่ต้องการออกไปครับ ซึ่งขั้นตอนนี้จะผ่านเครื่องร่อนเพื่อร่อนเศษดิน เศษหิน และขยะอินทรีย์ออกจากขยะมูลฝอยในขั้นตอนแรก และคัดแยกอย่างละเอียดอีกรอบโดยพี่ๆผู้ชำนาญเหล่านี้ล่ะครับ จากนั้นจึงนำไปชั่งน้ำหนักเพื่อรอเข้าเครื่องทำน้ำมันต่อไป
คุณผู้ชมคะและที่เราเห็นทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือขั้นตอนการแยกขยะพลาสติกนั่นเองค่ะ ขั้นตอนการต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนของการทำน้ำมันแล้ว เดี๋ยวมาพบกันในช่วงหน้าค่ะ ช่างคิดช่างสังเกตค่ะ
ช่างคิด ช่างสังเกต
วารสารอพวช สื่อเพื่อการเรียนรู้วิทยาศาสตร์สำหรับเยาวชน
ช่างคิด ช่างสังเกต
คุณผู้ชมครับ ถุงพลาสติกในปัจจุบันดูเหมือนจะเป็นของใช้ยอดนิยมของคนทั่วโลกเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งมียอดการใช้งานกว่า 5 แสนล้านถึงล้านล้านใบต่อปี หรือเฉลี่ยทุกๆ 1 นาที จะมีคนใช้ถุงอย่างน้อย 1 ล้านใบ ซึ่งในปัจจุบันประเทศไทยมีขยะพลาสติกมากถึงปีละประมาณ 2.7 ล้านตัน แต่เราก็สามารถรีไซเคิลพลาสติกได้นะ หลายคนคงคิดเช่นนั้น แต่หารู้ไหมว่าเราสามารถรีไซเคิลได้เพียง 0.2% เท่านั้นแหละครับคุณผู้ชม ส่วนที่เหลือก็รอวันย่อยสลาย 450 ปีเป็นอย่างน้อยครับ สำหรับช่วงนี้ตามคุณต่ายไปดูกันต่อเลยนะครับว่าเมื่อคัดแยกพลาสติกเสร็จมาแล้ว จะต้องเอาไปทำอย่างไรกันต่อ
คุณผู้ชมค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราก็มาถึงอีกหนึ่งขั้นตอนแล้วค่ะพี่หนึ่งคะตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นขั้นตอนไหนแล้วคะ
ครับ ครับ คือตรงนี้ก็คือต่อจากตอนที่เรามาจากโรงคัดแยกใช่ไหมครับเมื่อกี้เราจะเห็นที่เราชั่งน้ำหนักเสร็จเรารู้แล้วว่าพลาสติกถุงเนี้ยมีน้ำหนักเท่าไหร่เราก็จะถูกส่งมาเก็บที่นี่อันนี้เป็นเหมือนโรงเก็บของ
ค่ะ ทำไมต้องเก็บคะ
คือเก็บเพราะว่าพลาสติกที่มาจากโรงคัดแยกเนี่ยยังมีความชื้นอยู่มากกว่าที่เครื่องจะรับได้ครับ
แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าความชื้นเนี่ยมันพอดีที่จะเอาไปเข้าเครื่องได้แล้ว
คือเดี๋ยวผมเตรียมมานะครับคือหน้าตาเป็นอย่างนี้ง่ายๆฮะมันก็เหมือนคล้ายๆโทรศัพท์มือถือคือการตรวจก็คือเปิดเครื่องแล้วก็จุ่มเข้าไปอย่างนี้เราดูจากตัวนี้นะครับ
อ๋ออันนี้ ค่ะ ลองจุ่มดู ค่ะ
ต้องไม่เกิน15ครับ
ไม่เกิน 15พอความชื้นได้คงที่ปุ๊บ
ครับผม ครับ
ก็นำเข้าเครื่องได้เลยเหรอคะ
ใช่ครับก็คือก็จะมีรถนะฮะเป็นรถโฟล์คลิฟต์ที่จะมายกถุงอันนี้กลับไปเข้าเครื่องซึ่งเครื่องก็อยู่ติดกันนี่ฮะโรงข้างๆกัน
ค่ะ ไม่ต้องทำความสะอาดอะไรอีกแล้ว
ไม่ต้องแล้วครับคือคุณภาพขนาดนี้เครื่องรับได้ครับ
อ๋อ
เพราะว่าเครื่องนี้เขาออกแบบมาสำหรับขยะเก่าอยู่แล้ววิธีที่เอาตัวขยะตัวนี้ไปใส่ในนั้นก็คือเขาเรียกไพโรไลซิส ก็คือการเผาไหม้โดยไม่มีออกซิเจน
ความชื้นเป็นค่าที่บอกถึงปริมาณน้ำที่อยู่ในวัสดุสำหรับพลาสติกที่ผ่านการคัดแยกมาแล้ว จะถูกนำไปผึ่งลมเพื่อไล่ความชื้นให้ได้ประมาณ 15% จึงจะสามารถนำไปใช้ได้ครับ และที่ไม่มีการล้างก็เพราะว่าการล้างจะเพิ่มความชื้นให้กับพลาสติก ซึ่งถ้าหากพลาสติกมีความชื้นมากๆ ก็ทำให้น้ำมันที่ได้มีส่วนผสมของน้ำปนอยู่มากนั่นเองครับ และตอนนี้เราก็ตามคุณต่ายไปดูการทำงานของเครื่องกันเลยครับ
เริ่มตั้งแต่เราเอาพลาสติกใส่เข้าไปใช่ไหมฮะแล้วเราก็จะมีปิดเพื่อไม่ให้อากาศเข้า
ปิดไม่ให้อากาศเข้า
แล้วก็ ปิดแล้วก็ไฮดรอลิกก็จะดันตัวพลาสติกเข้าไปตามท่อนี้ครับไปสู่กระบวนการไพโรไลซิสไพโรไลซิสก็คือการเผาไหม้ที่ไม่มีออกซิเจน
ค่ะ การเผาไหม้ที่ไม่มีออกซิเจน
ครับ คือให้เหมือนเราอบมันนะครับ
คือเผาไหม้แบบที่ไม่มีควันไฟ
อุณหภูมิใช่ ไม่มีควันไฟ
ไม่มีเปลวไฟนะคะเป็นเหมือนการอบ
ใช้อุณหภูมิประมาณ540องศา
การเผาไหม้ก็คือการเปลี่ยนสถานะของของแข็งเพื่อกลายเป็นไอ สามารถแบ่งออกเป็น2ประเภทคือ การเผาไหม้แบบสมบูรณ์ และการเผาไหม้แบบไม่สมบูรณ์ หากปฏิกิริยาเกิดอย่างสมบูรณ์ คือมีออกซิเจนเพียงพอกับเชื้อเพลิง ก็จะได้ไอของ CO2 หรือก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์กับ H2O หรือน้ำ แต่ถ้าหากปฏิกิริยาเกิดไม่สมบูรณ์ คือออกซิเจนไม่เพียงพอ ก็จะเกิด CO เฉยๆ หรือที่รู้จักกันในชื่อของก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์พร้อมเขม่าวควันที่มีสีดำ แต่สำหรับปฏิกิริยาที่ทำให้พลาสติกกลายเป็นน้ำมันนั้น มีเทคนิคอยู่นิดหน่อย นั่นก็คือการให้ความร้อนกับพลาสติก โดยไม่ให้มีออกซิเจนเข้าไปร่วมในปฏิกิริยาเลยสักโมเลกุลเดียว หรือที่เรียกกันว่าสภาวะสุญญากาศ ซึ่งความร้อนจะไปทำลายโครงสร้างทางเคมีของพลาสติก ทำให้โมเลกุลของพลาสติกแตกตัวออกจากกัน จากโพลิเมอร์สายยาวๆ กลายเป็นโมโนเมอร์ที่มีขนาดโมเลกุลเล็กลง และมีสถานะเป็นของเหลว หรือน้ำมันซึ่งกระบวนการนี้มีชื่อเรียกว่าไพโรไลซิสครับ
หัวใจสำคัญของกระบวนการไพโรลิซิสก็คือว่าจะต้องควบคุม อุณหภูมิให้ได้ถึงจุดที่เขาแตกตัวเต็มที่ อันที่สองก็คือว่าห้ามมีออกซิเจนอยู่ในปฏิกรณ์เลยค่ะ ถ้ามีก็อาจจะเกิดการระเบิดและหรือเกิดเพลิงไหม้ได้นะคะ ต้องควบคุมไม่ให้มีอากาศหรือออกซิเจนเข้าไปอยู่ในกระบวนการ
ครับผม
น้ำมันที่ได้นี่เป็นน้ำมันอะไรบ้างคะ
เป็นน้ำมันดิบครับ
เป็นน้ำมันดิบ
แล้วเราก็เอาน้ำมันดิบอันเนี้ยไปขายที่โรงกลั่นน้ำมันครับ
เอาไปขายที่โรงกลั่นอีกทีนึงยังไม่สามารถนำมาใส่เครื่องยนต์ได้เลยนะคะยังใช้ไม่ได้ต้องกลั่นอีก
ยังใช้ไม่ได้ครับผม เอาไปกลั่นครับ
กระบวนการนี้ทั้งหมด
ครับผม
ใช้เวลาเท่าไหร่ กว่าจะได้น้ำมันออกมา
จริงๆก็ไม่เกิน10 นาทีหรอกครับในกระบวนการพอใส่เข้าไปครับ
โอ้ เหรอคะ แสดงว่าทำงานได้ไวมากๆ
มันทำงานได้ไวครับวันหนึ่งถึงผมบอกต้องใช้ถึง6 ตันไงพลาสติก
6 ตันได้น้ำมันกี่ลิตรคะ
ประมาณ 4,000 ลิตรครับใช้ตัวเลข
6 ตันได้ 4,000 ลิตรค่ะคุณผู้ชมค่ะ
โดยที่ว่าคุณภาพพลาสติกประมาณนี้นะฮะแต่ถ้าพลาสติกสะอาดกว่านี้ก็อาจจะได้ถึง
ค่ะ
5,000 ก็ได้ถ้ามันสะอาด
อ๋อค่ะ
ครับ อันนี้ก็คือเครื่องจักรทั้งหมดนะฮะที่เราเห็นกันอยู่นี้แต่นี้เครื่องตัวนี้มันเป็นระบบปิดเราจึงไม่เห็นอุปกรณ์ข้างในในการทำงาน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
น่าเสียดายจังเลยนะครับ พอเอาพลาสติกเข้าเครื่องทำน้ำมันไปแล้ว เราก็ไม่เห็นกระบวนการภายในซะแล้ว แต่ลองมานึกภาพตามผมนะครับ เมื่อเตรียมพลาสติกได้ตามจำนวน แล้วนำมาใส่เจ้าเครื่องตัวนี้ พลาสติกก็จะถูกเผา ที่อุณหภูมิสูงไม่น้อยกว่า 500 องศาเซลเซียส ความร้อนจะทำให้พลาสติกที่เราใส่เข้าไปในตอนแรก เปลี่ยนสถานะกลายเป็นของเหลว หรือน้ำมันนั่นเองครับ ซึ่งน้ำมันที่ได้ก็ไม่ใช่น้อยๆเลยนะครับ พลาสติก 6 ตันจะได้น้ำมันประมาณ 3,500 ถึง 4,500 ลิตรต่อวัน หรือประมาณ 1 ล้านลิตรต่อปีทีเดียวนะครับ
เราออกมาข้างนอกปั๊บเราก็จะเห็นท่อเห็นไหมครับ
มาจาก
ต่อมาจากโรงงานใช่ไหมครับมีสีน้ำเงินแล้วก็สีแดง
มีท่อสีน้ำเงินสีแดง
ครับผมคือตัวสีน้ำเงินเนี่ยจะมีลักษณะพิเศษคือเป็นท่อ2ชั้นมีท่อเล็กอยู่ในท่อสีน้ำเงินอีก1ชั้นแล้วก็มีท่อน้ำเงินที่เราเห็นข้างนอกท่อเล็กเนี่ยคือท่อน้ำมัน
ข้างในเป็นน้ำมัน
ครับส่วนไอ้ตัวที่หุ้มอีกชั้นเนี่ยจะเป็นน้ำเพราะว่าน้ำมันที่มันอยู่ในกระบวนการเนี่ยมันมีความร้อนประมาณ 100 องศาแล้วไงเขาก็เลยต้องเอาน้ำมาหุ้มมันเลี้ยงกันมาเรื่อยๆใช่ครับผมเพื่อจะเอามาเก็บไว้ที่ถัง
ค่ะ ใช้น้ำ เหมือนกับใช้น้ำหล่อไว้ใช่ไหมคะ ในนี้จุเท่าไหร่คะ
ตอนนี้ได้ประมาณ 50,000 ลิตรครับ
50,000ตอนนี้อยากเห็นตัวที่มันแบบสำเร็จออกมาแล้วค่ะ
ครับ อ้าว ได้ครับได้ครับแต่ว่าที่เราจะให้ดูเนี่ยคงไม่ใช่ว่าออกมาจากเตานะครับเพราะมันยังร้อนแต่เราจะมีของที่เราทำไว้เก็บไว้แล้วฮะเดี๋ยวเราไปดูข้างในครับกลับไปที่ข้างในโรงงานอีกครั้งครับ
ค่ะ ค่ะ โอเค ไปดูกันค่ะ
ครับผม
ช่างคิด ช่างสังเกต
วารสารอพวช สื่อเพื่อการเรียนรู้วิทยาศาสตร์สำหรับเยาวชน
ช่างคิด ช่างสังเกต
วันนี้คุณต่ายก็ได้พาไปตะลุยกองขยะ ค้นหาและไขปริศนาการทำน้ำมันจากพลาสติกกันไปแล้ว ตอนนี้เรามาดูกันสิครับว่าคุณต่ายเขาจะแยกความแตกต่างระหว่างน้ำมันดิบ ที่พี่หนึ่งเขาบอกว่ามาจากดูไบกับน้ำมันที่ได้จากพลาสติกออกหรือไม่ ตามไปดูกันเลยครับ
ค่ะ
อันนี้น้องก็จะเห็นยังมีอยู่2แก้วนะครับ
ค่ะ
ใน2แก้วเนี่ยถ้าเรามาดูใกล้ๆเราจะเห็นคุณภาพอันนี้จะรู้สึกว่ามันจะ ใส
ลักษณะมันจะใสๆ
ครับใสนะครับ
ค่ะและอีกอันนึงอะคะ
คือเหมือนน้ำปลาอะไรประเภทนี้แต่อันนี้จะเป็นเหมือนข้นหนืดใช่ไหมฮะ
อ๋อฮะอีกอันนึง อ๋อข้นๆสีอินมีสีที่เข้มกว่า
ครับ ใช่ใช่เราดูลักษณะอย่างเงี้ย
แล้วอันไหนอะคะคือที่เป็นน้ำมันจากพลาสติกที่เป็นขยะอันนี้ต่ายอยากรู้ว่าคืออันไหนค่ะ
ครับ ถ้าผมพี่จะให้น้องทายน้องคิดว่าอันไหนคือของพลาสติกอันไหนของธรรมชาติ
ให้ต่ายทายไหม ต่ายทายว่า อันใสอะ
อันใสคือของพลาสติกใช่ไหมครับ
ใช่
จริงๆมันก็ถูกต้องแล้วครับอันใสมาจากพลาสติก
เย้ มีรางวัลไหมคะ
มีครับ
เอาน้ำมันดิบกลับบ้าน
ครับผมเพราะว่ามีคนไม่มากนะที่จะได้เห็นน้ำมันดิบจริงๆ
<laughs> ใช่
เพราะว่าคนที่เขาเห็นก็คือคนที่ต้องอยู่ในโรงกลั่นแค่นั้น
แล้วก็ ใช่เนี่ยมันจะข้นมากข้นแบบข้นจริงๆเลยนะคะ
อาใช่ไหม ใช่ครับนี่คือน้ำมันดิบของเรา
เพราะเคยได้ยินว่าน้ำมันจะต้องมีความเข้มข้นที่สูงใช่ไหมคะแต่ว่าอันนี้ก็คือ
ใช่ครับ แต่จริง แต่จริงๆไอ้ความเข้มข้นของมันเนี่ยเวลาเขาไปกลั่นจริงๆอะ
มันก็จะจางเหมือนกันไหมคะ
มันก็จะจาง
จางเหมือนกัน
คือของเราเนี่ยถ้าเราไปกลั่นเนี่ยเราจะไม่มีเป็นไอ้พวกยางมะตอย
ค่ะ สีนี้
แต่อันเนี้ยเวลาเขาไปกลั่นมันเหลือแล้วยังเป็นทำยางมะตอยได้ไงยางมะตอยก็คือที่เราทำถนน
อ๋อ อ๋อ แบบนี้นี่เอง
ใช่ครับแต่อันนี้เราไม่มีส่วนที่เหลือไปทำถนนเราทำไม่ได้
ไม่เหลือ แต่ที่แน่นอนที่สุดที่เราเห็นทั้งสองอันนี้ก็คือยังไม่ได้ผ่านการกลั่น
ครับ ใช่ครับถูกต้องครับต้องไปเข้า
ถูกไหมคะเพราะว่าเราเห็นเวลาเราเติมน้ำมันที่ปั๊มน้ำมันเนี่ยจะเห็นว่าน้ำมันค่อนข้างใส
ใช่ครับ
อันนั้นคือกลั่นแล้วใช่ไหมคะ
กลั่นแล้วก็ทำสีแยกเป็นประเภทสีเหลืองสีแดงสีขาวอา
แยกอีก แยกเบนซินแยกดีเซล
อาใช่ครับเพื่อให้รู้ว่าไอ้สีเนี้ยคือดีเซลนะไอ้สีนี้คือเบนซินนะอา
อ๋อสีนั่นคือสีที่ผสมลงไปเหรอคะ
ใช่ครับเพื่อให้เรารู้ว่ามันแยกนะประเภทไม่งั้นน้ำมันมันจะกลิ่นเหมือนๆกันหมด
อ๋อ
เอาละครับพอผ่านขั้นตอนการเผาด้วยความร้อนสูงที่เรียกว่ากระบวนการไพโรไลซิสมาแล้วก็จะทำให้ได้ของเหลวสีดำๆนั่นก็คือน้ำมันดิบนั่นเองครับว่าแต่ทราบกันหรือเปล่าครับว่าน้ำมันดิบคืออะไร น้ำมันดิบก็คือของเหลวไวไฟที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติมีสีดำหรือน้ำตาลมีธาตุที่เป็นองค์ประกอบหลัก2ชนิดคือคาร์บอนและไฮโดรเจนโดยอาจจะมีธาตุอโลหะชนิดอื่นปะปนอยู่เช่นกำมะถันออกซิเจนไนโตรเจนด้วยเหตุนี้น้ำมันดิบที่ขุดขึ้นมาจึงยังไม่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ต้องนำมากลั่นแยกสารประกอบต่างๆซะก่อนเรียกว่าการกลั่นลำดับส่วนที่อาศัยหลักการว่าสารประกอบไฮโดรคาร์บอนชนิดต่างๆที่ผสมปนอยู่ในน้ำมันดิบจะมีจุดเดือดที่แตกต่างกันไปตามจำนวนคาร์บอนภายในโมเลกุลยิ่งจำนวนคาร์บอนมากก็จะยิ่งมีจุดเดือดสูงทำให้ได้ผลิตภัณฑ์ต่างๆในอุณหภูมิต่างๆกันครับ ส่วนน้ำมันที่ได้จากขยะพลาสติกนั้นจะมีลักษณะเป็นน้ำมันดิบที่สามารถนำไปกลั่นแล้วจะได้เป็นน้ำมันเบนซิน 20% น้ำมันดีเซล 50% และน้ำมันเตา 30% ครับ
น้ำมันที่ได้จากขยะพลาสติกนะคะสามารถที่จะไปผสมรวมกับน้ำมันที่ได้จากปิโตรเลียม แล้วนำไปกลั่นแล้วปรับปรุงกระบวนการปรับปรุงคุณภาพเนี่ยนะคะผ่านกระบวนการในโรงกลั่นเนี่ยจนได้เป็นน้ำมันสำเร็จรูปที่เราใช้กันได้
ต้องบอกว่ากระบวนการทั้งหมดที่เริ่มจากขยะ
ครับ
จนมาเป็นน้ำมันถือว่าสมบูรณ์แบบ
ครับผม สมบูรณ์แบบครับ
พร้อมที่จะเข้าโรงกลั่นได้เลย
ใช่ถูกต้องครับผม
ก็คือมั่นใจได้นะคะ
ใช่ครับมั่นใจในคุณภาพได้เลยครับใช่ครับผม
ในทุกขั้นตอนเลยนะคะต้องขอขอบคุณพี่หนึ่งมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมครับสวัสดีครับครับ
การทำน้ำมันจากพลาสติกเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับที่จะช่วยในการแก้ปัญหาขยะพลาสติกได้และจากที่คุณต่ายพามาที่เทศบาลเมืองหัวหินในวันนี้ก็ทำให้เราได้รู้ว่าวัตถุดิบขยะพลาสติกที่เหมาะสมและนิยมในการนำมาทำเป็นน้ำมันนั้นมีอยู่ 3 ประเภทได้แก่พลาสติกเบอร์ 2 หรือ HDPE พลาสติกเบอร์ 4 หรือ LDPE และพลาสติกเบอร์ 5 หรือ PP นะครับซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นถุงหูหิ้วถุงพลาสติกใสถุงพลาสติกเหนียวถุงร้อนถุงเย็นครับและเป็นที่ทราบกันแล้วนะครับว่าพลาสติกผลิตมาจากน้ำมันโดยกระบวนการที่เรียกว่า polymerization แต่เมื่อเรานำพลาสติกมาทำเป็นน้ำมันก็จะต้องผ่านการทำลายโครงสร้างทางเคมีของพลาสติกเสียก่อนหรือที่เรียกว่า depolymerization โดยการเผาด้วยความร้อนสูงในสภาวะไร้ออกซิเจนหรือภาวะสุญญากาศเรียกว่ากระบวนการไพโรไลซิสนั่นเองครับโดยน้ำมันที่ได้จากขยะพลาสติกจะมีลักษณะเป็นน้ำมันดิบที่เมื่อกลั่นออกมาแล้วจะได้เป็นน้ำมันเบนซิน 20% น้ำมันดีเซล 50% และน้ำมันเตา 30% ครับ
คุณผู้ชมคะถึงแม้ว่าพลาสติกนะคะ บางชนิดนำกลับไปรีไซเคิลได้ใหม่ หรือบางชนิดอย่างที่ต่ายพามาดูวันนี้เนี่ยสามารถนำกลับไปทำน้ำมันได้ใหม่เนี่ยแต่ก็เป็นส่วนน้อยเหลือเกินค่ะ ทางที่ดีนะคะ เราควรจะช่วยกันลดการใช้มากกว่า หรือว่าไม่ใช้ถุงพลาสติกและหันมาใช้ถุงผ้าแทนค่ะ ถ้าเกิดว่าเราซื้อของน้อยชิ้นนะคะ เราก็ใส่กระเป๋าของเรากลับบ้านไปจะได้ลดการใช้ด้วยนะคะ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดนะคะ ที่ทำให้คุณผู้ชมนั้นหายสงสัยได้คิดได้สังเกตกันค่ะ วันนี้หมดเวลาลงแล้วกลับมาพบกับรายการช่างคิดช่างสังเกตได้ใหม่ในครั้งหน้า ลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
อย่างที่ทราบกันนะครับว่าขยะพลาสติกได้สร้างปัญหาให้กับสังคมและสิ่งแวดล้อมเป็นอย่างมาก เพราะพลาสติกเป็นวัสดุสังเคราะห์ที่ย่อยสลายได้ยากในธรรมชาติ แต่ด้วยความก้าวหน้าทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี จึงได้มีการพัฒนาพลาสติกที่สามารถย่อยสลายมาให้เราได้ใช้กันครับ พลาสติกย่อยสลายได้ก็หมายถึงพลาสติกที่สามารถเกิดการเปลี่ยนแปลงสมบัติเนื่องจากปัจจัยต่างๆในสภาวะแวดล้อม เช่น กรด ด่าง น้ำ และออกซิเจนในธรรมชาติ แสงจากดวงอาทิตย์ แรงเค้นจากการกระทบของเม็ดฝนและแรงลม หรือจากเอนไซม์ของจุลินทรีย์ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างทางเคมี กลายเป็นสารที่ถูกดูดซึม และย่อยสลายได้อย่างสมบูรณ์โดยจุลินทรีย์ ได้เป็นก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ น้ำ สารอนินทรีย์ และมวลชีวภาพ เป็นผลิตภัณฑ์ขั้นสุดท้าย โดยการย่อยสลายและการดูดซึมนี้ต้องเกิดขึ้นได้รวดเร็วเพียงพอที่จะไม่ทำให้เกิดการสะสมในสภาวะแวดล้อมครับ
ได้ลองทำได้เรียนรู้กันหรือเปล่า ออกไปค้น ออกไปคว้า ออกไปหา โลกกว้างใหญ่ ออกไปเป็นนักผจญ ภัย หาคำตอบให้คำถาม สร้างความรู้จากความคิด เปลี่ยนชีวิตพัฒนาไป ร่วมสร้างสรรค์สร้างสังคมไทย ให้กลายเป็นสังคม วิทยาศาสตร์ ช่างคิด ช่างสังเกต